นี่นะคะ ตับหมูค่ะ นุ่มๆนะคะ นี่เลยค่ะ พอเวลาเราจะกินต้มเลือดหมูนะคะ เราก็ตักอันเนี้ยเหยาะลงไป โปรโมทนิดนึง ใครเป็นคนประจวบเนาะ ร้านต้มเลือดหมูนะคะ ใครผ่านลองแวะเช้าๆค่ะ กินแล้วรู้สึกแบบว่า อือหือมันใช่เลยอ่ะ มันอร่อยเลยอ่ะ พอการกลับลงไปบ้านใช่ป่ะ เช้าๆขึ้นมาอย่างเงี้ยเราไม่อยากทำกับข้าว ไปเลยค่ะ สั่งทิ้ง2ถ้วยของการจะกินเลือดหมูตับไส้ การจะสั่งแค่นั้น2ถ้วยค่ะ แล้วก็ใบตำลึงมากันแบบจุกๆกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ การจะมาแกะสูตรไม่ได้แกะสูตรหรอก ก็คือเขาก็ไม่ได้บอกสูตรเราอะเนาะเราก็มาทำก็ให้ใกล้เคียงที่สุดละกัน มาค่ะ วัตถุดิบที่การใช้ค่ะ กระดูกหมูนะคะ เป็นเล้ง เป็นกระดูกสันหลังอะค่ะ นี่เลย 1 กิโลกรัม ใครมีเป็นขาตั้งใช้ขาตั้งได้นะคะ นี่ล้างทำความสะอาดเตรียมไว้นะคะ 1 กิโลกรัมค่ะ ในเครื่องน้ำซุปนะคะ การก็จะใส่กระเทียมค่ะ เป็นกระเทียมไทยนะคะ ปอกๆเอาเปลือกออกบางส่วนนะคะ ล้างทำความสะอาดค่ะ ใส่ได้ 4-5 หัวเลยนะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะ จะใส่ลงไปทั้งหัวเลยนะคะ พริกไทยขาวนะคะ 1 ช้อนเลยค่ะ ใส่ลงไปทั้งเม็ดเลยค่ะ ต่อไปนะคะ รากผักชีค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ไม่อั้นค่ะ ได้ถึง 10 ราก เพิ่มความหอมด้วยต้นขึ้นช่ายนะคะ ใส่ทั้งต้นแบบนี้เลยค่ะ ทั้งรากแบบนี้แล้วก็เป็นต้นแบบนี้ค่ะ ประมาณ 2 ต้นนะคะ ต้นอวบๆต้นใหญ่ๆเงี้ยค่ะ มีหัวไชเท้าอยู่กันก็หั่นใส่ไปด้วย ของการใส่ไปประมาณ 2 หัวน้อยๆนะคะ และอันนี้จะเป็นเครื่องตุ๋นนะคะ เครื่องตุ๋นก๋วยเตี๋ยวน้ำใส จริงๆมันต้องมีถุงห่อผ้าอยู่แต่ของการมันหมดการก็จะใส่แค่นี้ ก็จะมีเก๋ากี้ห้วยซั่วใช่ป่ะเง็กเต็ก นี่แหละ และเห็ดหอมดอกหนึ่ง ใบตำลึงค่ะ เด็ดล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ เลือดหมู นี่วิธีการต้มเลือดหมูให้ไร้กลิ่น ไม่มีกลิ่นมากวนใจการทำคลิปเต็มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถย้อนชมได้ค่ะ อันนี้จะเป็นหมูบะช่อ หมักง่ายๆแค่ 3 อย่างเองค่ะ ใครอยากรู้วิธีการทำค่ะ ย้อนชมคลิปได้นะคะ ต่อไปตับหมักค่ะ วิธีการล้างตับยังไงให้น่ากิน แล้วก็มีความนุ่มนะคะ การก็ทำคลิปไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ น่าจะอยู่ในคลิปของตับผัดดอกหอมอะค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นหมูหมักนุ่มอเนกประสงค์ค่ะ ซึ่งการก็ทำคลิปเต็มไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นุ่มจริงเด้งจริงค่ะอีกอย่างหนึ่งเครื่องในนะคะ การก็จะใส่ไส้เนาะวิธีการต้มไส้การก็แนะนำให้แล้วต้มยังไงให้ไส้อร่อย มีความมันๆนะคะ เหมือนนั่งกินที่ร้าน แล้วก็มีกระเพาะหมู นี่ไส้อ่อนหมูค่ะนะคะ ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ การจะใช้วิธีการล้างวิธีเดียวกับการล้างซี่โครงหมูนะคะ ไส้อ่อนเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการต้มให้มันนิ่มก่อนนะคะค่ะ ตั้งน้ำค่ะ น้ำพอร้อนนะคะ การก็จะใส่เกลือค่ะ สักประมาณ 1 ช้อนชานะคะ ลงไปค่ะ คนเกลือให้ละลายนะ น้ำยังไม่ต้องเดือดพล่านนะคะ เอาแค่พอร้อนๆก่อนค่ะ แล้วก็เอาไส้หมูอะค่ะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ นี่ต้มยาวๆไปเลยนะคะระยะแรกจะใช้ไฟอ่อนๆค่ะเพื่อที่ว่าไส้หมูอ่ะถ้าจะต้มให้อร่อยอ่ะมันจะมีไขมันอ่ะอยู่ด้านใน ถ้าเกิดเราใช้น้ำเดือดน้ำร้อนเลยพอเราใส่ไส้ลงไปปุ๊บมันก็จะไหลออกหมดนะคะมันก็จะกินไส้หมูไม่อร่อยนี่เลยค่ะค่ะการจะทุบตะไคร้นะคะใส่ลงไปเพิ่มความหอมนะคะ ให้กับไส้หมูเนี่ยค่ะให้มันค่อยๆร้อนค่อยๆร้อนขึ้นมาค่ะให้ไอ้ไขมันข้างในอ่ะ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันแข็งตัวเนาะเขาเรียกว่าอะไรมันคงอยู่ในไส้อ่ะคือมันไม่ไหลออกมาต้มไปค่ะการจะใช้เวลาต้มนะคะสักประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้ที่แล้วนะคะ ค่ะนี่นะคะการไล่ระดับความร้อนของน้ำนะค่อยๆร้อนค่อยๆร้อนขึ้นมาจนเดือดนะคะค่ะพอเดือดเราเบาไฟลงค่ะใช้ไฟกลางๆนะคะการจะให้เดือดประมาณนี้ค่ะ นี่บอกเลยค่ะไส้มันก็ตึงๆตึงๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะเห็นไหมคะดูจากน้ำค่ะไม่มีไขมันนะคะลอยออกมาจากไส้เลยค่ะเป็นทริคค่ะเป็นทริคการต้มไส้ให้อร่อยค่ะเอามาแบ่งปันกันนะคะการบอกเลยค่ะมีเครื่องในอย่างอื่นอย่างเช่นพวกหัวใจพวกลิ้นหมูอะไรพวกนี้ม้ามเมิ้มอะไรพวกนี้สามารถใส่ต้มรวมกันไปได้เลยค่ะนะคะแต่ว่าการอ่ะไม่กิน <laughs> ไม่กินในส่วนนั้นนะคะเลยการใช้แต่ไส้อย่างเดียวค่ะไปค่ะต้มกันไปเลยค่ะนี่บอกเลยค่ะเดี๋ยวกันแถมอีกนิดนึงเนี่ยเราต้มแบบนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องมาทำต้มเลือดหมูอย่างเดียวก็ได้เราใช้วิธีการเดียวกันนี่แหละค่ะต้มแล้วเราไปทำเป็นไส้ย่างไส้ทอดหรือเอาไปประกอบเป็นเมนูอาหารต่างๆได้เลยค่ะนี่เลยค่ะไปค่ะก่อนอื่นนะคะตอนนี้ค่ะเราจะแบ่งเป็นส่วนๆเนาะเราจะไป ส่วนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ น้ำซุปค่ะเราจะไปต้มน้ำซุปกระดูกหมูหอมๆกันค่ะ ก่อนอื่นค่ะการจะเอากระดูกหมูค่ะมาลวกน้ำทิ้งก่อน1รอบค่ะการก็ตั้งน้ำเลยนะคะใส่เกลือลงไปค่ะ1ช้อนชานะคะ น้ำร้อนค่ะเราก็จะเอากระดูกหมูนะคะใส่ลงไปค่ะ จะลวกเอาพวกคราบเลือดที่อยู่ในกระดูกหมูค่ะมันออกเนี่ยค่ะเห็นไหมขนาดการว่าการล้างดีแล้วนะเนี่ยถ้าเกิดเราต้มไปทั้งแบบเนี้ยน้ำที่ได้น้ำซุปที่ได้มันก็จะออกมาเป็นประมาณเนี้ยมันซึ่งมันก็แลดูไม่น่ากินอะเนาะ เริ่มเดือดกลับขึ้นมาแล้วนะคะโอเคค่ะประมาณนี้นะคะก็จะให้เดือดสักประมาณ 2-3 นาทีโอเคค่ะปิดแก๊สค่ะแล้วการก็ไปเทน้ำนี้ทิ้งแล้วก็ล้างทำความสะอาดกระดูกหมูผ่านน้ำอีกสัก2รอบนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำซุปจริงกันแล้วค่ะ น้ำที่การใส่ในหม้อนี้นะคะ 3-4 ลิตรนะคะตั้งน้ำให้น้ำร้อนครึ่งช้อนโต๊ะนะคะใส่เกลือลงไปเลยค่ะ ค่ะนี่นะคะกระดูกหมูที่การลวกแล้วก็ล้างทำความสะอาดผ่านน้ำมานะคะน้ำร้อนนะคะการก็จะใส่ หลังจากใส่กระดูกหมูนะคะ แล้วก็น้ำพอร้อนแล้วค่ะ นี่เลยย่อนกระเทียมค่ะโอ้โหชอบมากเลยเป็นหัวหัวงี้เลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ 3-4 หัวนะคะพริกไทยค่ะ 1 ช้อนนะคะหอมมากบอกเลยค่ะหอมมากเดี๋ยวพอเวลาต้มมันไม่ต้องกังวลหรอกต้มมันได้ที่แล้วมันเดี๋ยวมันก็ไปนอนก้นตามด้วยนะคะรากขึ้นช่ายต้นขึ้นช่ายรากผักชีใส่ลงไปเลยนะคะนี่ในการเพิ่มอีกหนึ่งตัวช่วยอีกหนึ่งความหอมนะคะใบเตยมัดค่ะใช้ใบเตยประมาณ 4-5 ใบนะซ้อนๆแล้วก็มัดแล้วก็หย่อนใส่ลงไปในหม้อน้ำซุปแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวการเก็บในส่วนของหัวไชเท้าไว้ก่อนนะคะเครื่องต้มก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะคะใส่ลงไปค่ะ การจะเพิ่มความหอมด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ1 ทัพพีก็ประมาณ 5 ช้อนนะคะ นี่น้ำตาลทรายกรวดใครไม่มีใช้เป็นน้ำตาลทรายธรรมดาปกตินี่แหละค่ะทั่วไปประมาณ 1 ช้อนนะคะใส่ลงไปค่ะ มันจะทำให้น้ำซุปนะคะมันมีความกลมกล่อมยิ่งขึ้นค่ะนี่ก็จะได้น้ำซุปแบบนี้นะคะ สีเหลืองทองค่ะการจะเพิ่มเกลือนะคะอีกประมาณ 1 ช้อนแบบไม่พูนนะคะ ตอนใส่ไปตอนแรกอะครึ่งช้อนแล้วนี่การใส่เพิ่มขึ้นไปอีก1 ช้อนนะคะเร่งไฟแรงสุดเลยค่ะในขั้นตอนแรกนะรอให้มันเดือดกลับขึ้นมาค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะใช้ไฟกลางๆในการเคี่ยวน้ำซุปไปนะคะถ้าเห็นมันมีเป็นฟองอะไรพวกนี้สามารถช้อนออกได้นะคะ เดือดกระเพื่อมกระเพื่อมมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะเราก็จะใส่ในส่วนของหัวไชเท้านะคะลงไปค่ะ ค่ะหลังจากใส่หัวไชเท้าใส่ทุกอย่างหมดเรียบร้อยแล้วค่ะการก็จะเคี่ยวไฟกลางๆแบบนี้นะคะให้เดือดกระเพื่อมกระเพื่อมแบบนี้ค่ะเบาๆนะคะสักประมาณ1 ชั่วโมงค่ะหรือจนกว่ากระดูกเล้งนะคะมันเปื่อยนะคะ น้ำซุปของเราได้ที่แล้วค่ะค่ะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันนะคะ ค่ะนี่การก็ต้มไส้มาประมาณ40 นาทีแล้วนะคะพอดีการมีสวอยู่ด้วยการก็จะต้มให้ออกนิ่มๆหน่อยนะคะนี่เลยน้ำก็งวดแห้งลงไปนะคะไส้จะเปลี่ยนสีแล้วค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะไขมันที่อยู่ในไส้อะค่ะเหลือครบถ้วนเลยนะคะไม่มีการไหลเล็ดลอดออกมาเลยค่ะวิธีการต้มไส้แบบง่ายๆนะคะลองทำกันดูค่ะต่อยอดเป็นเมนูไหนๆก็อร่อยค่ะไปค่ะเดี๋ยวการจะเอาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไปประกอบร่างเป็นเมนูต้มเลือดหมูกันค่ะ ค่ะหลังจากการต้มไส้หมูเสร็จแล้วนะการก็จะเอาหม้อเดิมนี่แหละการจะเอามาลวกนะคะลวกหมูหมักค่ะค่ะน้ำร้อนนะคะการก็จะใส่ หมูหมักลงไปค่ะ ลวกหมูหมักก่อนนะคะ นี่นะคะ หมูหมักนุ่มเด้งอเนกประสงค์นะคะ การทำคลิปเต็มให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ลวกให้หมูสุกค่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็ตักขึ้นนะคะ พักใส่ถ้วยไว้ค่ะ การจะให้ดูความเด้งของหมูนะ นี่เลย ใช้สูตรเดียวกับที่การแบ่งปันสูตรไว้แล้วนะคะ หมูหมักนุ่มอเนกประสงค์ค่ะ หลังจากนั้นการก็จะตักน้ำที่ลวกหมูค่ะ ใส่หล่อเลี้ยงหมูไว้นะคะ ให้หมูมันมีความชุ่มๆนะคะ ตับหมูค่ะ การลวกหมดเลย <laughs> นี่นะคะ ตับหมูค่ะ นุ่มๆนะคะ ไม่ต้องลวกนานนะคะ ตับหมูค่ะ แค่ตึงๆนะคะ แล้วก็ให้ตับหมูสุกอะค่ะ นี่น้ำเดือดกลับขึ้นมาแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็ช้อนขึ้นได้เลยนะคะ เราก็ตักน้ำที่ลวกอะค่ะ ใส่ลงไป แช่หมูไว้นะคะ แช่ตับหมูไว้อะค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เหมือนกับที่เขาทำขายเลยนะคะ เคี่ยวน้ำซุปมาค่ะ ประมาณเกือบ20 นาทีแล้วนะคะ ค่ะ การลืมบอกไม่ได้ถ่ายนะ การลืมกดถ่ายค่ะ การใส่เกลือไปอีกประมาณครึ่งช้อนค่ะ ทั้งหมดนะคะ การใส่เกลือทั้งหมดเลยในหม้อนี้2 ช้อนค่ะ ต่อน้ำ4 ลิตรนะคะ นี่เลย แล้วก็ใส่ผงปรุงรสค่ะ ประมาณครึ่งช้อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำซุปค่ะ เริ่มมีความหอมแล้วนะคะ มีความนุ่ม แต่ว่า กระดูกนะคะ มันยังไม่เปื่อยค่ะ ยังไม่ได้ที่สักทีเดียวนะคะ เดี๋ยวกันจะเคี่ยวต่อไปอีกค่ะ สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ นี่น้ำซุปนะคะ หอมๆไปเลยจ้า ค่ะ ตอนนี้นะคะ การก็เคี่ยวน้ำซุปประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วค่ะ น้ำมันก็งวดแห้ง การแอบเติมน้ำไปอีกประมาณครึ่งลิตรนะคะ ค่ะ การก็จะสังเกตเห็นว่าอันดับแรกเลยนะคะ หัวไชเท้าค่ะ มีความนิ่ม แล้วก็น้ำซุปมีความหอม แล้วก็กระดูกค่ะ เปื่อยนะคะ เปื่อยในที่นี้แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นกับเปื่อยร่อนนะคะ ยังไม่ถึงขั้นกับเปื่อยร่อนค่ะ สามารถเคี่ยวต่อไปได้อีกนะคะ หรือใครพอแค่นี้ก็ได้ค่ะ นี่กันว่านะ ค่อยๆต้มไปแบบนี้ แล้วก็ถามว่ากินได้แล้วยัง กินได้แล้วนะน้ำซุปแบบหอมแล้วนะ น้ำซุปแบบว่าเข้มข้นได้ที่เลย นี่เลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวการพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวการจะเสิร์ฟเป็นถ้วยให้ดูนะคะ ต้มเลือดหมูของการค่ะ เดี๋ยวการจะเอาไปประกอบร่างกันนะ แล้วมาดูกันค่ะว่าจะมีความน่ากินขนาดไหนนะคะ นี่เลยจ้า ค่ะ นี่นะคะ เรามาดูองค์รวมค่ะ นี่เลยค่ะ เครื่องที่ประกอบร่างเป็นต้มเลือดหมูค่ะ ก็จะมีกระเพาะการหั่นชิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีไส้อ่อนนะคะ นี่เลย ต้มแบบเปื่อยๆนะคะ ตับหมักแล้วก็ลวกค่ะ หมูนุ่มอเนกประสงค์นะคะ ลวกเตรียมไว้ค่ะ เอ๊ะทำไมมันแป้วสงสัยกันเลยสิคะ ไม่เป็นไรค่ะ มันแป้วไปบ้าง <laughs> หมูบะช่อนะคะ นี่เลยการก็ลวกเตรียมไว้ แล้วการก็หั่นทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เตรียมไว้ในถาดแบบนี้ โดยมีน้ำซุปนะคะ เลี้ยงไว้ค่ะ แบบนี้ค่ะ เพื่อกันหมูแห้งนะคะ ต่อมาค่ะ เลือดหมูค่ะ เลือดหมูก้อนนะคะ การก็จะหั่นเตรียมไว้แบบนี้ค่ะอ้าวแล้วก็เป็นตำลึงค่ะ ผักตำลึงนะคะ ลวกเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบขึ้นช่ายนะคะ ตั้งฉ่ายแล้วก็กระเทียมเจียวค่ะ มาค่ะ จัดจานเสิร์ฟค่ะ นี่เลยค่ะ เตรียมถ้วยมานะคะ ค่ะ เราก็จะใส่อันดับแรกนะคะ เราก็จะใส่ในส่วนของผักตำลึงค่ะลงไปนะคะ นี่ มากน้อยตามความชอบค่ะ หมูค่ะ ใส่นะคะ มากน้อยตามความชอบเลยค่ะ เราอยากจะกินอะไรเราก็จัดสรรลงไป เอาให้แบบว่ามันเหมือนเขาเรียกว่าอะไร เหมือนกินที่ร้านอะเนาะ โอ้ยแต่ถ้ากินที่ร้านนะเขาไม่มาจัดเรียงแบบนี้เขาก็คีบใส่คีบใส่อะเนาะมันช้า ตับนะคะ ตับลวกค่ะ ไส้อ่อนต้มนะคะ แบบนี้ค่ะ กระเพาะค่ะ โห กระเพาะนะคะ เปื่อยๆนุ่มๆเลยค่ะ นี่ มากน้อยตามความชอบ หมูค่ะ หมูบะช่อนะคะ ใส่ลงไป ตามด้วยค่ะ เลือดหมูค่ะ นี่นะคะ เลือดหมูค่ะ คีบมาแบบนี้เลย นี่ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาตักในส่วนของน้ำซุปใส่ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ น้ำซุปค่ะ เราก็จะตักน้ำซุปนะคะ มาใส่ในถ้วย ค่ะ เสร็จสรรพได้ประมาณนี้นะคะ การก็จะมาใส่ในส่วนของกระเทียมเจียวค่ะ เพิ่มความหอมเข้าไปนะคะ กระเทียมเจียวกรอบๆค่ะ เตาะแน่เป็นไงหุยดูน่ากินเลยเนี่ยค่ะ จัดให้น่ากินนะคะ อ้าว ขออนุญาตใช้มือนะคะ ตั้งฉ่ายค่ะ โรยๆลงไปนะคะ ตามความชอบค่ะ ใบขึ้นช่ายค่ะ เท่านี้ค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมหม่ำแล้วค่ะ เวลาทานนะคะ แนะนำเลยค่ะ ถ้าอยากจะให้มีรสชาติยิ่งขึ้นนะคะ น้ำปลาพริกป่นแล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ เปรี้ยวๆนะคะ ผสมรวมกันเดี๋ยวกันทำให้ดูดีกว่า การจะใส่นี่ค่ะ พริกป่นค่ะ การจะทำแบบนี้ไว้เลยนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ประมาณ1ช้อนชานะคะ อันนี้จะเป็นน้ำส้มสายชู เอาค่ะ การจะใส่น้ำส้มสายชูนะคะ2ช้อน คนค่ะ โอ้มันจะเยอะไป พริกเยอะไปค่ะ เติมน้ำส้มสายชูนะคะ อีก1ช้อน นี่แหละค่ะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ นี่เลยค่ะ พอเวลาเราจะกินต้มเลือดหมูนะคะ เราก็ตักอันเนี้ยเหยาะลงไป อย่าใส่ซะทีเดียวเยอะนะ ก็ค่อยๆหยอดลงไปแบบนี้ค่ะ ปรุงอะค่ะ เป็นการปรุง หรือไม่ก็เวลาเรากินเนื้อใช่ไหมกินเครื่องในอะไรพวกนี้เราก็เอามาจิ้มในถ้วยนี้ได้ค่ะ นี่แนะนำวิธีการปรุงการกินให้แบบมีรสชาตินะคะ เราจะไม่ใส่น้ำปลาค่ะ เพราะว่าในน้ำซุปของเรามีรสชาติอยู่แล้วค่ะ อ้าวนี่แหละค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ อิ่มอร่อยพร้อมๆกันนะคะทำไม่ยากเลยค่ะนะคะ ดูคลิปการแล้วโอ้โห นึกอยากกินค่ะ จัดเลยค่ะ รับรองค่ะ หอมๆนะคะ ชวนหิวมากๆเลยค่ะ น้ำซุปมีความเข้มข้นกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ นี่เลยนะคะ โอ้โห เห็นแล้วแบบว่าต้องยืนห่างๆถ้วยเลย พูดใกล้ๆไม่ได้เลย น้ำลายมันสอค่ะ <laughs> กลิ่นมันเย้ายวนมากเลยนะคะ ลองทำกันดูค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ